ดวงชะตานำพาไปให้สังเกต สุรเชษฐ์ถูกเมตตาพาสู่ฝัน หรือว่าดวงจะร่วงหล่นพ้นวิมาน ดวงหักพานหรือหาญกล้าท้าฟ้าดิน ได้หวนคืนฟื้นตำนานอันยิ่งใหญ่ โด่งดังไกลไร้ด่าทอป้อติฉิน ชีวิตของแมวโจ๊กเจ้าเก้าชีวิน จะโบยบินหรือสิ้นฤทธิ์ปิดตำนาน คือใจ EP ที่ 118 เดือนกุมภาพันธ์ วันที่ 10 ปี 2025 ข่าวลือหรือข่าวจริง บิ๊กโจ๊กคืนสตช แมวตัวนี้มีกี่ชีวิตกันแน่ หนึ่งรอด แต่อีกหนึ่งไม่รอด ตกลงมันยังไงกันแน่ กองเชียร์ใครก็เชียร์กัน ต่างก็มีความหวังว่าบิ๊กโจ๊กจะได้หวนคืนสู่ตำแหน่งรองผบ.ตร.เช่นเดิม ข่าวลือหรือข่าวจริง ต้นตอของข่าวลือมาจากไหนกัน เรื่องที่ว่าบิ๊กโจ๊กถูกปปช.ปัดตก ไม่มีมูลความผิดในกรณีเว็บพนันออนไลน์มินนี่ พนักงานสอบสวนกลัวจะเป็นจริงตามข่าวลือ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น จากกรณีที่มีข่าวลือออกมาว่า ทางปปช.ได้ทำการปัดตกเรื่องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล หรือบิ๊กโจ๊ก อดีตรองผบ.ตร. ไม่มีมูลความผิด ไม่มีเส้นเงินมาถึงในกรณีเว็บพนันออนไลน์มินนี่ ทางปปช.จึงสั่งยุติการสอบสวน แต่อีกท่านหนึ่งคืออดีตผบ.ตร.กลับถูกปปช.ชี้มูลความผิด ทำให้ต้องตกเป็นผู้ต้องหาทั้งที่มีพยานหลักฐานหรือมีฐานข้อมูลเป็นชุดเดียวกัน จึงทำให้ทางพนักงานสอบสวนต้องออกมายื่นหลักฐานให้ปปช.อีกครั้งจำนวนถึง 10,000 แผ่น เนื่องจากเกรงว่าปปช.อาจจะได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วน จึงทำให้มีผลการตรวจสอบออกมาตรงข้ามกัน คนหนึ่งถูกชี้มูลความผิด แต่อีกคนหนึ่งไม่ถูกชี้มูลความผิด รอดจากคดีนี้ไป ทางพนักงานสอบสวนจึงเกิดความวิตกกังวลและไม่สบายใจ เกรงว่าจะเป็นไปตามข่าวลือที่ออกมาหนาหูมากในตอนนี้ บิ๊กโจ๊กรอด หรืออาจจะเป็นเพราะทางปปช.อาจได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วน หรืออาจจะตกหล่นไปหรืออย่างไร ทำไมคนหนึ่งผิดอีกคนหนึ่งไม่ผิด ทั้งที่มีฐานข้อมูลอันเดียวกัน คือถ้าผิด ก็ต้องผิดด้วยกัน ถ้ารอดก็ต้องรอดด้วยกัน ดังนั้นจึงได้นำข้อมูลหลักฐานมายื่นให้ทางปปช.ใช้ในการพิจารณาใหม่อีกครั้ง ซึ่งเป็นข้อมูลเดิมที่ได้ยื่นไปแล้ว แต่กังวลว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปหรือไม่ ปปช.อาจจะได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วน จึงได้นำมายื่นให้ซ้ำอีกครั้งจำนวน 10,000แผ่น
กล่าวคือนะครับคือกรณีที่ มีกระแสข่าวนะครับ ปรากฏตามสื่อมวลชนนะครับว่าทางคณะกรรมการปปชเนี่ย จะมีมติก็คือมีการปัดตกนะครับกลุ่ม เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์การพนันออนไลน์นะครับโดยการไม่ชี้มูล แล้วก็จะมีการชี้มูลเฉพาะบางท่านเท่านั้นนะครับ ซึ่งทางคณะพนักงานสอบสวนเราเนี่ยก็ ติดตามการทำงานของทางปปชเนี่ยมาโดยตลอด นะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นข่าวลือนะครับออกมาว่าทางปปชจะปัดตก นะครับในทุกๆเรื่องนะครับ ทางพนักงานสอบสวนก็เลยมีความไม่สบายใจ ครับเกรงว่าข่าวลือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริง นะครับก็เลย มีการทำหนังสือนะครับซึ่งเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับรายละเอียดทั้งหมด นำมายื่นให้กับคณะกรรมการปปชทุกๆท่านนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการประกอบ ในการที่จะมีการประชุมในครั้งต่อไป นะครับโดยเราเนี่ยหวังว่า ทางคณะกรรมการปปชเนี่ยจะนำพยานหลักฐานที่เรามามอบให้วันนี้นะครับ เข้าไปในการพิจารณานะครับและ ทำการพิจารณาด้วยความละเอียดรอบคอบแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทางพนักงานสอบสวนด้วยครับ
มันช้าไปไหมกับการที่คณะพนักงานสอบสวน เพิ่งนำหนังสือมาเป็นพยานหลักฐานเพิ่มเติมมาให้ปปชในวันนี้ซึ่งมันเป็นวันที่เขาจะมีมติเลยเนี่ยมันช้าไปไหมในการที่นำเสนอก่อนหน้านี้ทำไมไม่ทำ
จริงๆเราไม่ได้ดำเนินการ ล่าช้านะครับเพราะว่า พยานหลักฐานที่เรามายื่นเนี่ยเป็นพยานหลักฐานเก่าซึ่ง เราได้มีการยื่นเอาไว้แล้วในสำนวนการสอบสวนมาตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าจากข่าวที่ลือออกไปเนี่ย พบว่าทางปปชเนี่ยได้มีการพิจารณาพยานหลักฐานในฝั่งของผู้ต้องหาเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้กล่าวหาเองเนี่ยฝ่ายตำรวจเนี่ย โดนหยิบยกเอาพยานหลักฐานเพียงบางส่วนนะครับ นำมาพิจารณานะครับบางส่วนเท่านั้นเอง เราก็เลยว่าเกิดความไม่สบายใจว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ย เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับก็เลยต้องมีการนำหลักฐานเก่าเนี่ยครับมายื่นในวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าทางปปช.เขาไม่มีการสอบสวนในพยานหลักฐานเก่าที่พนักงานสอบสวนเคยยื่นให้แล้ว
คืออันนี้ก็เป็นข่าวลือนะครับที่เราก็ได้ทราบเหมือนกันตัวเอกสารที่เป็นทางการเนี่ยเราก็ยังไม่เห็น นะครับตอนนี้ก็มีเพียงแค่ข่าวลือผมก็หวังว่ามันคงไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
แสดงว่าการที่พนักงานสอบสวนสงสัยว่าเขาไม่ได้สอบหลักฐานที่พนักงานสอบสวนส่งให้เนี่ย คิดเอาเองว่าปปช.ไม่ได้สอบใช่ไหม
คือเราไม่ได้คิดเอาเองครับ ซึ่งจากการที่คณะพนักงานสอบสวนเนี่ยเราเฝ้าดูการทำงานของปปช.เนี่ยนะครับ เราก็มีความวิตกกังวลนะครับว่า ทางปปช.เนี่ย ท่านก็มีอำนาจนะครับในการที่จะวินิจฉัยแล้วก็ มีความเห็นให้คุณให้โทษกับ บุคคลใดก็ได้โดยอิสระ นะครับแล้วก็เนื่องจากในคดีนี้นะครับทางกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยที่เป็นเจ้าที่ตำรวจ มีความพยายามที่จะดึงสำนวนนะครับทุกเรื่องให้เข้ามาอยู่ในอำนาจของปปช.โดยมีการทำแม้กระทั่งให้ตำรวจพวกเดียวกันนะครับ มาแจ้งความดำเนินคดีกับพวกเดียวกันเองในความผิดต่อราชการ เพื่อที่จะให้คดีเป็นอำนาจของปปช.แล้วก็ทำสำเร็จจริงๆครับ
และในส่วนของหลักฐานที่ทางพนักงานสอบสวนเอามามอบให้เนี่ยมันเป็นหลักฐานประเภทไหนมันเป็นเรื่องของเส้นทางการเงินหรือว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรมหรือว่าเป็นเรื่องของทรัพย์สินอะไร
ซึ่ง หลักฐานทุกอย่างนะครับที่เรามอบให้ปปช.นะครับมีเป็นมากกว่า10,000 แผ่นนะครับ เป็นเส้นทางการเงินนะครับ มีพยานบุคคลนะครับ มีพยานนิติวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งได้รวบรวมไว้ให้ทั้งหมดแล้ว เพียงแต่ว่าถ้ามีการหยิบยกเอาพยานหลักฐานของฝ่ายเราไปพิจารณาบ้างนะครับ ก็อาจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้นะครับ
ตรงไหนที่ทางปปช.คิดว่ายังไม่ได้เอาพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนไปสอบเพิ่มเติมที่เป็นไฮไลท์เลยอะ
ตรงนี้ผมตอบไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องรอดูมติของปปช.อีกครั้ง นะครับซึ่งมติปปช.อาจจะไม่ได้เป็นตามที่ข่าวลือก็ได้ครับ
แล้วการที่ทางอ้างว่ากลุ่มตำรวจนายดังกล่าวมีการ ชี้นำปปช.ในเรื่องของการสอบสวนต่างๆนานาเนี่ยอะไรนะเป็นมูลเหตุหรือว่าอะไรเป็นข้อบ่งชี้ว่าเป็นอย่างนั้น
คือก็ตามที่เราได้มีการติดตามการทำงานของปปช.มานะครับ คือมันมีประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นหมายข่าวของปปช.เองนะครับที่ซึ่งมีการ พิจารณาใน มูลความผิดเว็บไซต์การพนันเช่นเดียวกัน ในส่วนของอดีตผบ.ตร.ท่านหนึ่งนะครับ กับอดีตท่านรองผบ.ตร.ท่านนี้นะครับ ซึ่งมีพฤติการในการ รับผลประโยชน์เกี่ยวกับเว็บไซต์การพนันเช่นเดียวกันเลยครับ จากบัญชีม้าก็บัญชีเดียวกัน จากกลุ่มผู้กระทำความผิดก็กลุ่มเดียวกัน แต่สำหรับท่านอดีตรองผบ.ตร.อดีต รองผบ.ตร.เนี่ยครับ มีกระแสข่าวว่าจะไม่มีมูลความผิด แต่อดีตผบ.ตร.นะครับก็โดนชี้มูลความผิดไปแล้ว อันนี้เราก็เลยสงสัยว่า มาตรฐานในการวินิจฉัยคดีเนี่ยครับเรามีเกณฑ์อะไรในการตัดสิน เพราะว่าในพฤติการเดียวกันแต่มีการตัดสินที่ไม่เหมือนกันครับ
ท่านกำลังมองว่าในส่วนของทั้งอดีตผบ.ตร.และรองผบ.ตร.เนี่ยเป็นฐานข้อมูลชุดเดียวกันแต่การตัดสินน่ะทำไม อดีตผบ.ตร.ถึงได้ถูกดำเนินคดีเรื่องของให้มีการไต่สวนแต่ส่วนรองผบ.เนี่ยมีการชะลอใช่ไหม
คือจากข่าวเนี่ยไม่ได้ชะลอนะครับก็คือจะมีการปัดตกไปเลย นะครับเราก็เลยมีความเป็นห่วงว่าทำไมถึงไม่ทำให้เหมือนกัน ครับ
แล้วเรา
แต่พี่ยืนยันในหลักฐานใช่ไหมครับว่าสามารถเอาผิดได้
คือพนักงานสอบสวนเรายืนยันในพยานหลักฐานมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับซึ่งในคดีนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหา ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจแล้วก็พลเรือนที่เป็นผู้กระทำความผิดไปแล้วนะครับตามพยานหลักฐานที่ฝ่ายตำรวจเป็นคนทำ ซึ่งเราก็ยังยืนยันนะครับว่า ในคดี ในชุดนี้นะครับหากปปช.เนี่ยมีมติปัดตกในความผิดในส่วนของเจ้าพนักงาน นะครับแต่ความผิดในส่วนอื่นอย่างเช่นการฟอกเงิน การเป็นผู้จัดที่มีการเล่นการพนันนะครับความผิดส่วนนี้ยังเป็นความผิดในอำนาจของพนักงานสอบสวนตำรวจอยู่ เราพร้อมที่จะทำการสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แล้วก็จะมีการส่งฟ้องไปถึงอัยการ หากมีการคืนสำนวนให้ตำรวจนะครับ
ในส่วนของการพิจารณาของปปช.วันนี้ถือได้ว่าเป็น ชุดใหญ่ในเรื่องของมีมติเป็น final เลยใช่ไหม
ก
คดีขอ็ง
เป็นการประชุมพิจารณาคณะใหญ่ครับคณะใหญ่ผ่านคณะอนุมาแล้ว
อนุผลว่าไง
ผมยังไม่เห็นครับมีแต่ข่าวลือครับ
ว่า
ว่ามีการไม่ชี้มูล กลุ่มเจ้าที่ตำรวจระดับสูงนะครับแล้วก็มีการชี้มูลเพียงเจ้าที่ตำรวจบางท่าน ครับ
เสียงเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ที่
ผมไม่ทราบครับ
นะ
ครับไม่ทราบอันนี้เป็นเรื่องภายในของ ทางปปช.ครับ
ซึ่งมันจะมีผลผูกพันไหมในเมื่ออนุมันออกมาบวกหรือลบเราไม่รู้แต่มันจะไปสอดคล้องกับชุดใหญ่ไหมถ้าตามความคิดของพนักงานสอบสวน
อันนี้เป็นอำนาจของทางปปช.ครับผมไม่ก้าวล่วงครับ ครับ
คือมันมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างไหมล่ะถ้าในเมื่อ มันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
เป็นของปปชเราให้ความเห็นไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเป็นเรื่องการ พิจารณาครับเป็นเรื่องการพิจารณาแล้วก็มีผล ถ้าเกิดพูดอะไรไปมันมีผล ทำให้ทางปปชเขาเสียหายได้ครับ
แต่ทำไมพอกระแสข่าวออกมาแล้วพี่จึงกังวล
คือ ที่กังวลเนี่ยเพราะว่า มันมีข่าวลือเรื่องการพิจารณาพยานหลักฐานเนี่ยนะครับว่า ในทางฝั่งของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีการยื่นพยานหลักฐานเข้ามาเช่นเดียวกัน แล้วก็ในการวินิจฉัยเนี่ย ทางคณะกรรมการปปชได้ใช้พยานหลักฐานในฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับในการที่จะพิจารณาแล้วก็มีความเห็น เราก็เลยมองว่าพยานหลักฐานในฝ่ายตำรวจที่เรายื่นมาเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับ กลับไม่โดนหยิบยกเข้ามาในการพิจารณาเพื่อการชั่งน้ำหนักเลย นะครับก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับทางพนักงานสอบสวนบ้างครับก็คือขอให้มีการ พิจารณาด้วยความเป็นธรรมรอบคอบรอบด้านนะครับ
มองด้วยความเคารพนะกับการมองว่าในเมื่อตำรวจก็ทำเต็มที่แล้วพยานหลักฐานก็เยอะแล้วแต่ในขณะเดียวกันน่ะ ในเมื่อหลักฐานมันไปไม่ถึงผู้ต้องหาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมในเมื่อตำรวจเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานได้ที่ ไม่เพียงพอ
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าคดีนี้ศาลอาญาออกหมายจับ คดีนี้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาทุกท่านนะครับในคดี ถ้าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอในศาลก็จะไม่ออกหมายจับ แล้วก็เราก็ยังยืนยันว่าถ้ามีการคืนสำนวนการสอบสวนกลับไปที่ตำรวจ เราก็จะมีการสั่งฟ้องทางคดีส่งให้พนักงานอัยการ ใน ตามปกติ